iPhone เจ็ด Plus นะครับ ติดหน้าสวัสดีติดล็อก ไอ ดี เจ้าของเดิมนะครับ ตัวนี้จะทำงานใช้ได้เฉพาะ Wi-Fi นะครับ เป็นการ Bypass ใช้เฉพาะ Wi-Fi นะครับ ใช้สัญญาณซิมไม่ได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากไปทำก็ทำได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ายังเป็นตัว serial เดิมนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกมาที่โปรแกรมของเรานะครับ Unlock Tone นะครับ กด Activate ไปก่อนเลยครับ หน้าสวัสดีนี่แหละครับ ให้เครื่องทำงานก่อนครับ เดี๋ยวเครื่อง Activate เสร็จนะครับ เครื่อง Activate เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเข้าหน้า ดี เอฟ ยู Mode นะครับ เพื่อจะได้ทำงานต่อไปนะครับ ลดเสียงกับปิดเครื่องแช่ไว้นะครับ หลังเครื่องดับไปห้าวิก็ปล่อยเปิดเครื่อง เหลือแต่ลดเสียงแช่ไว้นะครับ พอได้ยินเสียงแล้วก็ปล่อยลดเสียงออกนะครับ พอเครื่องเข้าหน้าสายแล้วก็ปล่อยนะครับ ผมจะไปทำ พี ดับเบิลยู เอ็น กับ Mac นะครับ จะได้เร็ว เดี๋ยวคลิป หลังไปทำมาเสร็จนะครับ ก็เสียบสายเลยครับ จะได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปกติถ้าเราทำที่ Unlock Tone เราก็จะได้เข้า พี ดับเบิลยู เอ็น ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เราข้ามขั้นเรามาบูตเลยครับ เลือก รุ่นเลือก iOS แล้วก็กดบูต RAM disk เลยครับ เราจะได้ไม่รอนานนะครับ ถ้ามี MacBook ก็จะสบายหน่อย ปกติคอมมาแรกๆก็วิ่งเร็วนะครับ แต่ทีนี้มันช้าแล้วความจำมันเยอะนะครับ ตอนนี้รอเครื่องทำงานอยู่นะครับ รอให้บูต RAM disk เสร็จเราค่อยมา Bypass hello กันนะครับ อ่าเครื่องทำงานแล้วครับ ตัวหนังสือขึ้นหน้าจอ iPhone นะครับ แล้วก็ Bypass hello แล้วครับ ได้ทั้งสองตัวนะครับ เราใช้ตัวแรกนะครับ แล้วก็ no serial นะครับ เพราะเราไม่ได้เปลี่ยน ถ้าลูกค้าอยากกลับไปใช้สัญญาณซิมก็ยังทำได้นะครับ เพราะเป็นหมายเลข serial เดิมนะครับ อีกนิดเดียวนะครับรอ อ่ะเสร็จแล้วครับ รอเครื่องบูตเข้าหน้าหลักนะครับ มาดูกันต่อครับ หลังจากทำเสร็จเครื่องมันจะเข้าหน้าหลักเองเลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ น่าเข้าหน้าหลักแล้วครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ แนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับแบ่งปันกันไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ